สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์แบบนี้ครับน้องๆครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับ แหมน้องๆหลายคนตอนนี้นะครับ เริ่มจะปิดเทอมกันน่าจะหมดแล้วนะฮะ โอ้โหนะพี่สมบอยก็ดีใจด้วยนะครับ แต่ว่านะฮะช่วงนี้นะครับโควิดนะครับกลับมาระบาดหนักอีกแล้วนะครับ โอ้โหนะฮะยังไงน้องๆนะครับก็อย่าลืมนะครับดูแลตัวเองกันให้ดีนะครับหมั่นล้างมือบ่อยๆนะฮะแล้วก็อย่าลืมสวมแมสก่อนออกจากบ้านกันด้วยนะครับ เอาละครับและสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหก็มีอัปเดตใหม่นะฮะมาจากผู้สร้างตัวละครเหล่า Trevor Henderson แล้วก็เหล่า Trevor OC ทั้งหลายนะฮะโอ้โหนั่นนะครับอยู่ด้านหลังนู่นแล้วนะครับโอ้รอบนี้นะฮะมานี่แบบหน้าตาน่ากลัวกันเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะอัปเดตนี้นะครับเข้ามาในวันนี้นะครับตอนประมาณ สิบโมงนิดๆนั่นเองนะครับอ่ะถ้างั้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราไปรีวิวตัวละครตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับโอ้โห นี่ครับรอบนี้นะครับ มาเป็นแก๊งเลยนะฮะโอ้โหนี่ฮะหน้าตาก็สุดหลอนกันเลยนะครับสำหรับรอบนี้นะครับตัวนี้นะครับมีชื่อว่านะครับ Funny Fear นั่นเองนะฮะโอ้ Funny Fear นี่นะฮะก็แปลว่านะฮะความน่ากลัวที่แสนตลกนะฮะแหมนะดูชื่อมันก็ค่อนข้างจะย้อนแย้งกันนิดหนึ่งนะครับพวกนี้นะครับคือตัวเดียวกันหมดเลยนะครับแต่ว่ามันจะถูกแบ่งออกให้เป็นสี่เฟสนะฮะนี่ฮะเฟสแรกนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะอ่ะแยกออกมาก่อนนะฮะเฟสแรกนี่ก็ดูหลอนในระดับหนึ่งแล้วนะฮะโอ้โหนี่ถ้าเข้าห้องน้ำอยู่แล้วไปเจอแบบนี้นี่ท่าทางจะเอ่อขี้หดต่อท้ายกันเลยทีเดียวนะครับนะฮะอ่ะมาดูเฟสที่สองครับ เฟสที่สองนี่ครับโอ้โหนะฮะเขาเริ่มจะงอกออกมาแบบนี้แล้วนะฮะนี่ฮะเริ่มมีหน้ามีตาแบบนี้นะครับโอ้โหนะฮะน่ากลัวทีเดียวเอานะครับเฟสที่สามนะครับ เฟสที่สามนี่เขายาวแบบนี้แล้วนะฮะโอ้โหนี่ฮะ ไปกินควายที่ไหนมาหรือเปล่าครับ นะฮะเขายาวเลยทีเดียวนะฮะแล้วหน้าตาก็เริ่มเจ้าเล่ห์ขึ้นเรื่อยๆนะฮะตัวก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะอ่ะนะครับส่วนเฟสสุดท้ายนะครับโอ้นี่ครับตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย Funny Fear เฟสสี่นะฮะ หน้าตาหลอนแบบขั้นสุดเลยทีเดียวนะครับ อย่างกับมาจากในพวกฝันร้ายหรือว่ามาจากนรกกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหนี่ฮะ แล้วดูมีไส้มีอะไรยื่นมาแบบนี้นะฮะ น่ากลัวกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Funny Fear นะฮะ นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่าสถานะนะครับแล้วก็ความสามารถของเจ้าตัวเฟสหนึ่งกันก่อนนะครับ สำหรับเจ้าตัวเฟสแรกนะครับมีเลือดอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับนี่ฮะมีเลือดอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับนะฮะแล้วเขาบอกว่านะครับเจ้าพวกตัวละครเหล่านี้นะครับในทุกๆเฟสเลยเนี่ยนะฮะมันไม่ตายนะครับมันตายไม่ได้ครับเขาบอกว่า พวกนี้เนี่ยมันจะสร้าง warp ขึ้นมานะฮะสร้าง portal ขึ้นมานะฮะแล้วมันก็จะกระโดดเข้าไปในใน warp นั้นนะครับแล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับมันก็จะกลับเข้ามานะครับจาก warp นั้นอีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะกลับมาโจมตีพวกตัวละครต่างๆที่สู้กับมันอยู่นั่นเองนะฮะอ่ะทีนี้มาดู skill ความสามารถของมันครับเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับสามารถเอ่อ blindness ได้นะครับ blindness นี่ก็แปลว่าทำให้ศัตรูนะฮะตาบอดนะฮะหรือว่ามองไม่เห็นนะฮะนี่ฮะเจ้าตัวนี้นะฮะต่อมาเขาบอกว่านะครับมันสามารถเอ่อโจมตีด้วยการใช้เสียงตะโกนนะครับซึ่งจะโจมตีครั้งละ สี่สิบ เอช พี นะฮะนี่นะฮะอ่ะนะฮะและนอกจากนั้นนะครับเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันสามารถโจมตีศัตรูได้ด้วยทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับแบบนี้นะครับนี่ครับปึ๊บนะฮะตบเข้าไป ตบเข้าไปแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีที่ทำให้ศัตรูตาบอดจะเป็นไง อ๋อนี่ครับเหมือนจะเป็นการดีดนิ้วนี่ฮะดูนิ้วให้ดี ปึ๊บอ่ะเห็นไม่ชัด ปึ๊บนะฮะโอ้โห ดีดเข้าไปอีกทีศัตรูที่อาจจะตาบอดได้เลยทีเดียวนะครับนะฮะเจ้าตัวนี้นี่ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวต่อไปนะครับเขาบอกว่าเป็นท่าสังหารศัตรูนะครับท่าสังหารศัตรูนี่ฮะเดี๋ยวเรามาอ่านกันหน่อยนะเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะยกศัตรูขึ้นมาแบบนี้นะฮะจับที่คอแล้วยกขึ้นมาแล้วค้างไว้สองวินาทีนะครับจากนั้นนะครับเจ้า Funny Fear นะครับจะใช้ดวงตาของมันนะฮะในการปล่อยลำแสงออกมานะฮะและซึ่งจะทำให้นะครับศัตรูที่โดนจับขึ้นมาแบบนี้นะครับหัวระเบิดกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหนะฮะไอตัวนี้มันโหดร้ายจังเลยนะครับเนี่ยนะฮะสำหรับแอนิเมชันอื่นของ phase แรกนะครับอันนี้เป็นท่าอะไรครับ โอ้นี่ครับเปิด warp แล้วหายเข้าไปใน warp ครับปึ๊บนะฮะอย่างที่บอกครับเจ้าตัวนี้นะฮะไม่ยอมตายนะครับ เปิด warp แล้วก็หายเข้าไปใน warp แบบนี้เลยนะครับแล้วจะกลับเข้ามาจาก warp เป็นไงครับปึ๊บกระโดดขึ้นมาจาก warp นั่นเองนะฮะแบบนี้นั่นเองนะครับโอ้โหนะฮะอ่ะท่าจับนะฮะท่าจับก็คล้ายๆกับท่าโจมตีที่สองนะฮะอ่ะท่าเดินท่าวิ่งเป็นไงครับปึ๊บปึ๊บนี่ฮะ ก็ท่าเดินท่าวิ่งจะเป็นอ๋อนี่ท่าเดินอันนี้ท่าเดินนะครับเดินย่องๆนะส่วนท่าวิ่งนี่วิ่งอย่างนี้เลยนะฮะ ต่อไปนะครับเขาบอกเป็นท่าตะโกนหรือว่าท่าคำรามนะฮะที่สามารถสร้างความเสียหายได้ ว้า แบบนี้นะฮะว้า นะฮะโอ้โหนี่นะฮะแค่ phase แรกนะครับก็รู้สึกถึงความเก่งกาจของมันแล้วนะฮะโอเคนะครับเรามาดู phase ต่อไปกันบ้างนะครับ phase ต่อไปนะฮะเดี๋ยวขอปรับให้เป็นแอนิเมชันก่อนนะครับปึ๊บอ่ะนะฮะตัวอาจจะเล็กลงมานิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับสำหรับ phase นี้นะครับเอ่อเขาบอกว่านะครับมันมีความสามารถนะครับในการปีนได้แล้วนะครับนี่ครับอ้าวอะไรแบบนั้นครับ เดี๋ยวนะ เป็นไงท้องอะไรแบบนี้อ๋อนี่ครับเป็นท่าปีนของมันนะฮะโอเคปีนยังไงครับโอ้นี่ครับเวลามันจะไต่กำแพงนะมันจะปีนอย่างนี้ครับ โอ้ตะตะเกียกตะกายขึ้นไปแบบนี้นะครับกึกกึกกึกนะฮะเร็วด้วยนะฮะดูเหมือนเฟสสองนี่นะครับลักษณะการเคลื่อนไหวมันนะฮะจะมีความเร็วที่เอ่อเร็วกว่าเฟสแรกเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะนะครับต่อไปนะครับเลือดนะครับจากเดิมที่เป็น เจ็ดพัน ก็เพิ่มอีก หนึ่งพัน นะฮะเพิ่มเป็น แปดพัน เอช พี นะฮะนะฮะต่อไปการตะโกนนะฮะการคำรามของมันนะครับสามารถสร้าง damage เพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะนี่ฮะ อ่านะครับจากตัวนี้นะครับ damage สี่สิบนะฮะถ้าตัวนี้ตะโกนคำรามออกมาเป็น หกสิบ เอช พี นะฮะ damage แรงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่ามันสามารถนะครับเอ่อปล่อยลำแสงสีแดงคล้ายๆกับเจ้าตัว สองศูนย์สองเจ็ด ได้นะฮะซึ่งเป็นไง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วไปนะฮะ โอเคดูท่าการปล่อยลำแสงของมันนะฮะโอ้ตัวนี้มันเคลื่อนไหวเร็ว ปึ๊บนี่ครับมันสะบัดมืออย่างนี้แล้วลำแสงจะออกมาจากตัวมันเลยนะฮะโอ้โหนะฮะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับแล้วนอกจากนั้นอ่ะอย่างที่บอกครับว่าความเร็วมันเพิ่มขึ้นจริงด้วยนะฮะเหมือนกับการ์ตูนชินเดมอนนะครับเวลาที่มันเปลี่ยนร่างนะครับ โอเคต่อไปมาดูท่าการโจมตีของมันนะฮะเขาบอกว่านะครับมันจะโจมตีด้วยทั้งสองมือพร้อมกันเลยนะฮะซึ่งทำ damage อยู่ที่ แปดสิบ เอช พี นะครับโว้นี่ครับ นี่ครับโอ้ไอตัวนี้คล้ายลิงเลยนะฮะ นี่ครับ ข่วนศัตรูเข้าไปแบบนี้นะฮะ ข่วนศัตรูแบบนี้เลยทีเดียวนะครับอ่ะนะฮะโอ้โหต่อมามาดูท่าสังหารศัตรูครับโอ้โหจากที่อ่านนี่ฮะท่าสังหารดูจะไม่ธรรมดานะครับเขาบอกว่านะครับมันจะเข้าไปในร่างของศัตรูนะฮะแล้วก็ทำการนะฮะฉีกศัตรูออกมานะฮะจากด้านในนะฮะ อ่านี่ครับกิ้งเข้าไปแบบนี้นะฮะน่าจะนะฮะแล้วก็ นะฮะทำการเหมือนว่าเหมือนว่าระเบิดร่างศัตรูนั่นแหละนะฮะจากข้างในออกมานะฮะแบบนี้เลยนะฮะท่าสังหารของมันนะฮะอ่ะถ้าเข้าวับเป็นไงครับคล้ายกันนะฮะคล้ายกับเฟสแรกนะฮะ เวลาเดินจะเดินสี่ขาเหมือนกอริลล่าเลยนะฮะเวลาวิ่งนะฮะ เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บโอ้โหก็คล้ายๆปีนเลยนะฮะเพียงแต่ว่าอ่ามันเป็นแบบคว่ำแบบนี้เองถ้าปีนเป็นแบบนี้นะฮะน่าจะเอาแอนิเมชันเดียวกันมาใช้ นี่ครับโอเคนะฮะจบกันไปแล้วนะครับสำหรับเฟสสองนะครับต่อไปนะครับเรามาดูเฟสสามกันบ้างนะครับอ่ะตัวนี้โอ้ยสะเทือนเลย <laughs> ขยับทีสะเทือนเลยนะฮะสำหรับเฟสสามนะครับเฟสสามนะครับจะมีความสามารถนะฮะในการเอ่อรีเลือดตัวเองนะครับหรือว่าความสามารถในการเพิ่มเลือดตัวเองนะครับหลังจากที่โดนโจมตีมาแล้วนะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมานะครับเขาบอกว่า can run toward the enemy and pierce the body with and pierce the body with horn นะฮะ โอ้ก็เหมือนว่านะฮะน่าจะวิ่งเข้าไปหาศัตรูได้นะครับแล้วก็ใช้เขาของมันเนี่ยนะฮะทำการแทงเข้าไปที่ร่างของศัตรูฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับต่อไปนะครับต่อไปเขาบอกตัวนี้ทำแผ่นดินไหวได้นะฮะไหนครับ อ๋อก็คำรามเหมือนกันนะฮะแต่รู้สึกว่านะฮะ ถ้าเป็นแอนิเมชันอย่างนี้เราอาจจะไม่เห็นนะฮะต้องไปลองใช้จริงนะครับอาจจะเห็นแผ่นดินไหวของมันนะฮะเขาบอกตัวที่กระโดดได้สูงมากนะฮะไหนครับ ท่ากระโดดมีไหม เหมือนจะไม่มีท่ากระโดดนะฮะ อ่ะมีแต่ท่าร่วงลงมานะฮะจะเป็นแบบนี้นะฮะเขาน่าจะกระโดดขึ้นไปแล้วก็ กางแขนกางขาอย่างนี้นะฮะ การโจมตีปกติทั่วไปนะก็ทำ damage อยู่ที่ครั้งละหกสิบเช่นกันนะครับอ่ะน่าจะเป็นแบบนี้นะเป็น combo นะครับตบซ้ายกับตบขวานะฮะพร้อมกันนะฮะปึ๊บปึ๊บนะฮะแบบนี้เลยนะครับ อ่ามีท่า headbutt นะฮะอ๋อท่า headbutt ก็คือท่านี้นี่เอง นะฮะก็คือท่านี้นี่แหละท่า headbutt นะฮะส่วนท่าแรกที่พี่สบอยพูดว่ามันวิ่งเข้าไปเอาเขาทิ่มศัตรูน่าจะเป็นท่านี้นะฮะนี่ครับวิ่งไปนะฮะเอาเขานำไปก่อนเลยนะฮะใครโดนเขาก็น่าจะโดน damage ด้วยนะครับ ส่วนถ้าเดินถ้าเดินเป็นอย่างนี้ครับโอ้โหนะฮะเดินแบบ ช้าๆแบบนี้นะฮะแต่น่ากลัวนะฮะส่วนถ้าเจอวิ่งก็เจอเขาขวิดเข้าไปแบบนี้นั่นเองนะครับต่อไปนะครับมาดู phase ที่สี่กันต่อนะครับร่างบอสกันเลยนะฮะตัวนี้นะครับตัวใหญ่มากนะครับโอ้โหนะฮะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เอช พี นั่นเอง Funny Fear นะฮะเห็นเลือดอาจจะไม่เยอะแบบนี้นะครับแต่มันสามารถต้านทานความเสียหายได้นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะจาก damage ปกติทั่วไปต่อมานะครับเขาบอกว่ามันจะ take the stone and try to hit the player นะครับคือมันจะสามารถหยิบหินขึ้นมานะครับแล้วก็จะขว้างใส่ที่ผู้เล่นได้นะฮะหรือว่าศัตรูนะฮะก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่มีหินให้มันจับนะฮะมันจะทำได้หรือเปล่านะครับต่อมานะครับบอกว่าสามารถสามารถคำรามได้นะฮะอ่ะดูท่าคำราม ไหนฮะคำรามแบบไหนครับคำราม โอ้โหนี่ครับโยกคอด้วยนะฮะ ต่อมานะครับกระโดดได้ด้วยเหรอครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวนะเจ้าตัวนี้มันกระโดดได้ด้วยเหรอ ตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะยังจะกระโดดขึ้นมาได้นะฮะก็คือมันจะน่าจะลอยขึ้นไปแบบนี้นะฮะโอ้โหนะฮะแล้วก็ลอยลงมาแบบนี้นะครับ นี่คือท่ากระโดดของมันนะฮะ ปีนกำแพงได้โอ้โหเดี๋ยวนะฮะตัวใหญ่อย่างนี้จะเก็บปีนกำแพงได้อีกครับเนี่ยได้ครับถ้าปีนเป็นไงครับโอ้โห หลอนเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหนี่ฮะ อย่างกับท่าเต้นของพวกเอ่อพวกรถแห่นะฮะนี่ฮะลำเลยนะฮะโยกซ้ายโยกขวานะครับโอ้โหนะฮะอ่ะมาดูท่าการโจมตีของมันท่าแรกนะฮะเป็นยังไงนะเดี๋ยวปิดลูปก่อนไม่งั้นก็ลำทั้งวันอย่างนี้แหละฮะ อ่ะมาดูท่าการโจมตีท่าแรกเนี่ยนี่ครับโอ้โหนี่ฮะมือไวมากเลยนะครับท่าสอง โอ้เดี๋ยวนะ งัดขึ้นไปแบบนี้นะฮะงัดคางงัดคางขึ้นไปแบบนี้นะฮะท่าสามเป็นไงโอ้ยอะไรครับทืบพื้นนะฮะใช้มือสองข้างกระทืบพื้นแบบนี้นะฮะ ท่าเดินเป็นไง โอ้คานแบบนี้นะครับโอ้สยองจริงครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะมันคานแบบนี้นะฮะอ่ะท่าวิ่งอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันไถมาเลยนะฮะ อืดอืดอืดโอ้ยนี่ครับสุดหลอนจริงเลยนะครับเนี่ยนะฮะ โหดร้ายน่ากลัวกันเลยทีเดียวนะครับอ่าแล้วนอกจากนั้นนะครับเขาบอกว่ามันสามารถโจมตีด้วยหนวดลำไส้ของมันแบบนี้ได้ด้วยนะครับแต่ว่าเท่าที่พี่สบอยดูแล้วนะฮะยังไม่เห็นแอนิเมชันท่านั้นของมันนะครับ อ่ะโอเคครับโอ้โหสำหรับเข้าข้อมูลของเจ้า Funny Fear เนี่ยนะฮะเขาเรียกได้ว่านะครับเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะฮะยาวนานกันเลยทีเดียวสำหรับการอธิบายข้อมูลของเจ้าตัวนี้นะครับอ่านะครับถ้างั้นนะครับต่อไปนะครับเรามาลองทดสอบความเก่งกาจของมันกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Funny Fear นะครับเอาละครับการทดสอบนะครับก็จะเริ่มที่เฟสแรกกันก่อนนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับว่าการพัฒนาร่างกายของมันนะจะเป็นยังไงบ้างนะครับเออเออลืมบอกไปนิดนึงนะครับสำหรับเจ้า Funny Fear เนี่ยนะฮะพี่สบอยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของมันนะครับเอ่อคร่าวๆนะฮะยังหาไม่ได้เลยนะครับก็เลยไม่รู้นะครับว่ามันเป็นตัวละครที่ใครสร้างขึ้นมานะครับใช่ของคุณเทรเวอร์หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะฮะอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับอ่ะเรามาดูการทดสอบแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับการทดสอบแรกนะครับลองส่งอ่ะได้ข่าวว่าเก่งใช่ไหมฮะเก่งก็ต้องเจอกับคนเก่งอย่างการ์ตูนชินเดมอนไปเลยแล้วกันนะฮะจะเป็นไงไปครับอ่ะโอ้กระเด็นนะครับเอาครับเอาครับโอ้แล้วอันนั้นเลเซอร์ของใครโอ้ยเป็นเฟสสองแล้วนะฮะเดี๋ยว กลายเป็นเฟสสองแล้วนะครับกระโดดกระโดดเข้ามาแบบนี้แล้วโอ้นะฮะโอ้ยการ์ตูนชินเดมอนเราก็ไม่ยอมนะฮะ เอาครับอ้าวและเฟสสามแล้วนะครับโอ้นี่เลเซอร์ลำแสงแล้วดีดนิ้วทำให้ตาบอดเมื่อกี้นะฮะโอ้โหแต่การ์ตูนชินบอกไม่บอดนะครับเอาไงครับดีดนิ้วอีกแล้วโอ้แล้วดูเลเซอร์ของเขาครับ โอ้เยอะแยะมากมายนะครับเอาครับการ์ตูนชินเดมอนตอนนี้เจอกับทางด้าน Funny Fear เฟสสามนี่ครับเอาเขาขวิดเข้าไปโอ้โหต่างฝ่ายต่างกระเด็น ต่างฝ่ายต่างกระเด็นอีกแล้วนะครับโอ้โหเอาครับแต่การ์ตูนชินเดมอนก็ดูจะโหดกว่านะครับ โอ้ยมีพลังประสานกันด้วยนะฮะเมื่อกี้นะฮะเอาครับเลเซอร์ของ Funny Fear ก็ปล่อยออกมาแบบนี้นะฮะชินเดมอนก็ไม่หวั่นไหวนะฮะเอาครับพยายามจะขวิดเข้าไปเหมือนกันนะฮะขวิดเข้าไป headbutt เข้าไป นะฮะโอ้โหนี่เปิดคู่แรกมาก็เดือดแล้วนะครับเอาครับใส่กันต่อโอ้กระเด็น นะฮะ เอาแล้วครับมาในเฟสสี่แล้วเอาครับเอาแล้วครับโอ้โหดีฮะการ์ตูนชินเดมอนก็ไม่กลัวนะครับบอกทำไมตัวใหญ่แล้วทำไมร่างบอสเหรอร่างบอสเหรอเดี๋ยวนะฮะเอาแล้วครับโอ้โหเจอเลเซอร์เข้าไปแบบนี้ครับนี่ฮะเลเซอร์สีแดง โอ้โหนี่แล้วดูท่าเคลื่อนไหวของเขานะฮะ โอ้แต่การ์ตูนชินเดมอนทำไมดูเหมือนเลือดลดน้อยมากเลยครับ นะฮะ Funny Fear นะฮะ เหมือนจะเอ่อไม่แพ้การ์ตูนชินเดมอนแต่ก็ ชนะการ์ตูนชินเดมอนไม่ได้เหมือนกันนะเออน่าแปลกใจเหลือเกินนะฮะดูครับ อ่ะ นะฮะ เอาเดี๋ยวมันจะสู้กันนานเกินไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวหยุดการต่อสู้แป๊บนึง นี่ครับ Cartoon Shin Demon เนี่ยนะฮะ ยังเป็น phase แรกอยู่เลยนะครับ เลือดลดไปแค่นิดเดียวเองนะครับ ลดไปยังไม่ถึง สามร้อย เลยนะฮะ ส่วนร่างบอสของเรานะฮะ นี่ฮะ การรีเลือด สังเกตเลือดมาให้ดี นี่นะครับ สามารถรีเลือดตัวเองขึ้นมาได้นะฮะ จะเต็มหลอดอยู่แล้วนะครับ
โอเคครับ
เอาละครับสำหรับการต่อสู้ของเจ้า
ต่อสู้ต่อไปนะครับขอเลือกเป็นกัวซาซาม่าแล้วกันนะฮะอาจจะพอถูกหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
Funny Fear กับตัวละครตัวอื่นนะครับก็ยังไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับโอ้โหกินเวลาในเรื่องการอธิบาย
ไปครับกัวซาซาม่ามาแล้วนะครับนี่ครับการเฟียไปก่อนนี่ฮะใช้ damage ธรรมดาไปก่อน
ค่าสถานะนะครับแล้วก็ skill นะฮะแล้วก็แอนิเมชันของมันไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า
เอาครับทั้งสองฝ่ายนั้นตบกันแบบนี้นะฮะ
มันมีถึงสี่ phase ด้วยกันนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับน้องๆนะครับอยากจะเห็นการต่อสู้ของ
เหมือนกัวซาจะโดนตบแล้วกระเด็นนะครับ
Funny Fear กับตัวละครตัวไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกพี่สมบอยหน่อยแล้วกันนะฮะ
ยังไงครับ เอาครับ ต่างฝ่ายเอ้ากัวซาต้องใช้อาวุธเอ้า
คอมเมนต์ไหนนะครับที่ได้การกดไลค์กดถูกใจเยอะๆนะครับเดี๋ยวพี่สมบอยนะครับจะหยิบมาทำการต่อสู้ให้น้องๆได้ดูกันในคลิปต่อไปนะครับ
เฮ้ย ฟันเฟีย เดี๋ยวนะฮะ โอ้โห ไหนบอกไม่ตายไงครับ ไหนบอกจะหนีโลบัสได้ไงฮะ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครั้บเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
โอ นี่ฮะ เจอกัวซานะครับ ใช้ลูกพ่วงเข้าไป